ครับ
เธอฟอร์แคชยังไงครับในโปรเจกต์นี้
ครับผมก็เธอฟอร์แคชครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเรา เรียกได้ว่าไงอะตั้งใจมากๆเหนื่อยมากๆแล้วก็สนุกกันมากๆทุกตัวละครมีมิติมากๆสถานการณ์ทุกอย่างที่เจอจะทำให้ทุกคนสนุกไปตลอดทั้งเรื่องแน่นอนเดี๋ยวทุกคนมาดูกันครับเธอฟอร์แคชครับผม
อืม
ยี่สิบห้า เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อืม
เหมือนเหมือนบทนี้มัน
อืม
challenge ความเป็นไบรท์พอสมควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมาก
ครับ ก็ หนึ่งอย่างเลยที่ได้ทำแล้วไม่เคยทำในชีวิตเลยคือไว้ผมยาวครับ
อ่า
เออ
รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราอยากให้มัน เราดูเป็นคนในพัทยาจริงๆเป็นคนโทนี่จริงๆอะไรเงี้ยเราทั้งเปลี่ยนลุคเปลี่ยนวิธีการพูดเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยน หลายอย่างมากๆในในการมาเล่นบทนี้แต่ว่าสำหรับผมมันคือสิ่งที่ที่สนุกมากๆของการทำงานเรื่องนี้คือการที่เราได้เป็นคนที่มันแบบ
ใช่
ไม่ไกลเราจริงๆอะไรเงี้ยนี่คือความสนุกครับ
มันก็เช่นกัน
เหมือนด้านพี่ย่าเองก็ตัดสินใจจะรับตั้งแต่เห็นบทละครเลย
จริงๆสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอ่อยากที่สุดในแบบอาชีพการแสดงของย่า
โอ้
เพราะว่าไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงตัวเราเลยมาแต่นิดเดียวค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายมากๆ แต่เป็นอีกเรื่องที่แบบกินใจแล้วก็แบบจะอยู่ในใจตลอดไป เพราะว่ามัน พื้นของเรื่องนี้มันมีความเป็นโรแมนต์สูงค่ะ แล้วก็ความรักของอิ๋มกับโบมันค่อนข้างแบบว่าว้าว
ครับใช่ใช่ครับเห็นด้วยครับ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้คือทั้งคู่เคมีเข้ากันมากทั้งประกบคู่กันครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ดูแล้วเหรอครับ
อ่า
ยังไม่ดู
teaser ไง
teaser ที่ที่เห็นใน
อ๋อขอโทษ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 
teaser ไงอ่ะ
teaser ที่เห็นใน teaser
เอางี้
ยังไง
อ๋อ
อ่ะ
teaser อะเห็นเท่าไหร่อะของจริงอะได้มั่นใจว่าคูณประมาณคูณแปดสิบเจ็ดสิบเก้าสิบไป
อ่ะ
อ่า
ได้เลยคุณแม่จริง
เอออ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เพราะว่าไม่เพราะผมว่าผมยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
เล่าหน่อย
อันนี้เดี๋ยว
อ่ะ
ยัง
เราจะดู
อ่ะอ่ะ
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ได้ดูได้ดูพร้อมๆทุกคนเลยแต่ว่า แต่ว่าตอนที่เราเล่นกันเราก็มันก็มันก็ flow ของมันไปเรื่อยเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่า
อือหือ
บทด้วยบทได้ไหมครับมันคือ มันเป็นคนสองคนที่รักกันแบบ เออเป็นความรักที่สวยงามที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยเห็นในชีวิตเลยของความรักของหญิงกับโบอะมันมันพิเศษมาก
อืมเรื่องราวเขาเรียกว่าอะไรนะความทวงหนี้แต่มันเกิดเป็นความรักได้ยังไงแย้มหน่อย
เอาจริงๆเรื่องนี้ค่ะ
ๆก็แบบมันเป็นความจำเป็นนะ
ใช่ค่ะก็คือ มันคือทุกคนเป็นหนี้และทุกคนเป็นนักทวงหนี้ ใช่ไหม
แล้วตอนนี้อยู่ทางโน้น
ไม่นักทวงหนี้คือฝั่งนี้หมดเลยค่ะ
เออเออเออ
แล้วก็คนเป็นหนี้ก็คือฝั่งนี้
อืม
ๆไม่มันมีลูกหนี้อันนี้คนนี้เป็นลูกหนี้ครับคนนี้เป็นลูก
แล้ว
อ่า
อ๋อ
ลูกหนี้
หนี้ครับ
อ่า
คุณก็
ลูกหนี้
อ่า
เป็นลูกหนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
เออ
ก็คือ มันจะมีความ
เจ้าของเงินฝั่ง
เออ
มันจะมีความรักมาเกี่ยวข้อง
เจ้าของเงิน
เออ
เมื่อเมื่อทุกคนแบบว่าอ้าวจริง ๆ คนที่เขาเป็นหนี้คนที่เขาเป็นนักทวงหนี้เขาก็มีหัวใจเหมือนกันแล้วทุกคนก็เป็นมนุษย์ทั้งนั้น
อ่า
อือหือก็จะก็จะเห็นในอีกอีกนักทวงหนี้แล้วก็คนเป็นหนี้ในอีกมุมหนึ่งค่ะ จีบ
มันเหมือนเป็นสถานการณ์ของคนแบบคือคนที่เป็นคนที่ชีวิตมันต้องต่อสู้อ่ะ
อ่า
อืม
มันไปได้แค่วันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมันมีสถานการณ์ที่บีบบังคับเช่นเรื่องของหนี้ที่มันแบบน้องต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นเป็นหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อนนะมันจะไปบีบบังคับให้เขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์หนึ่งหนึ่งนั้นมันก็จะหลีดไปสู่การที่เขาจะต้อง
เออ
ไป
ครับ
พบปะ
อืม
เจอกันอะไรอย่างเงี้ยต้องไปต้องไปติดตาม
มันมันไปบอกว่าบทนี้มันสำหรับต้องเป็นยาย่าเท่านั้นเราเห็นเคมีอะไรในตัวย่ากับเราถึงแบบว่าต้องเป็นยาย่าเท่านั้น
จริงๆความตลกเลย ผมผมพูดกับ คือตอนที่ผมดูเรื่องนี้ผมก็พูดกับเพื่อนผมตอนที่ดูแล้วแบบ ผมเห็นภาพพี่ย่าซ้อนอยู่ในตัวนางเอกตลอดเวลา
เออ
หมายถึงว่าแล้วแบบคิดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดแล้วก็ จริงๆตอนที่แบบอยากเล่นกับพี่ย่าผม ทางทีมงานก็ถามแบบไว้เอา choice สองมาให้หน่อย
ใช่สอง
เผื่อเขาไม่เล่น แต่ผมไม่มี choice สองให้เลยผมรู้สึกว่าแบบต้องเป็นต้องเป็นเขาเท่านั้นแล้วมันแล้วมันก็ใช่ที่ผมคิดจริงๆทุกอย่างที่เราอยู่ในหัวมัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันมัน beyond มากกว่านั้นมันด้วยซ้ำเพราะว่าตัวละครมันมีเสน่ห์มาก
จริงๆสำหรับสำหรับย่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ เรื่องนี้มันมีตอนที่อ่านบทรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างแบบ เอ่อบทมันจะ center around something ที่มันมืดมากๆ dark มากๆ แต่ว่ามันยังมีแสงสว่างแบบโผล่มานิดๆหน่อยๆ ระหว่างบทตลอดเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบแม้ว่าเราจะอยู่ like in darkness there still can be like light
Yeah.
ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ แบบ casting ดีมากๆ มากๆ ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย
อืม
มาพี่เบนซ์สารตั้งต้นค่ะของเรื่อง เจ้าแม่เงินกู้
ก็จริงๆในเรื่องก็คือทำหน้าที่เจ้าหนี้ แค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหนี้จริงๆแล้วในมุมของเจ้าหนี้ก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายนะก็ยืมไปก็แค่ต้องเอามาคืนแค่นั้น
อ่า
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 แต่วิธีไหนไม่รู้
อืม
ไปเอามาแค่นี้
อืม
เออ
ใช่ไหมยืมไปแล้วก็ต้องคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆความน่ารักในเรื่องอ่ะก็คือเหมือนเราดูแลลูก
อืม
เหมือนเขาก็เป็นหนึ่งในลูกเราที่เราต้อง อยู่กันมาเหมือนแบบดูแลรักก็รักแล้วก็เป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องบางทีเราก็เรียกเขาว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ความสัมพันธ์อย่างนั้นเลยครับ
ใช่มันจะไม่ใช่แบบเอาไปเอามาดิแล้วก็ไม่ค่อยแบบไม่สนใจแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความผูกพันดูแลกัน
เขาเรียกว่าไงครับผมว่าในเรื่องนี้คือแม้แต่ตัวละครที่ขาวที่สุดก็มีความดำอยู่นั้นหรือตัวละครที่ดำที่สุดก็มีสีขาวอยู่นั้นคือ คือมันคือ
อันนี้ตอบดี
Gray
มนุษย์อะ
อันนี้ตอ
area.
นั่นนั่นคือมนุษย์ครับ
บดี
อ่าอ่าพี่เป็นผู้ว่าสุดท้ายก็มันหนีคำว่าคนหรือมนุษย์ไปไม่พ้น
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะก็คือทุกคนก็มีมีความจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อความอยู่รอดของทุกคน
แสดงว่ามันก็มีเรื่องที่สอดแทรกไว้ในเรื่องอีกทีหนึ่ง
มากมากครับหลายเรื่องมาก
เยอะเลยค่ะ
อืม
ทางฟังพี่บิ๊กพี่บิ๊กเป็นไงบ้างลูกหนี้ลูกหนี้
พี่บิ๊กพี่บิ๊กอืมลูกหนี้ลูกหนี้เออ
เอ่อก็เป็นลูกหนี้คนหนึ่งครับ แต่ว่า ในบทที่ผมได้เล่นนะครับเขาจะมี
เบนเก้าคุณแก๊งพวกนี้
อิทธิพลอยู่ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเขาเขาอยู่ในบ่อนเขามีอิทธิพลในบ่อนแล้วคราวเนี้ยตัวละครโบ้เนี่ยจะต้องมาทวงหนี้
ครับ
เอ่อประสิทธิ์ในบ่อนก็เป็น
ใช่ครับต้องไปทวงรุ่นใหญ่แล้วก็ต้องมีการแบบ ทวงไม่ง่ายเหมือนรุ่นพี่คนอื่นอะไรเงี้ยก็ต้องมีการต่อสู้กันหน่อย
อ่าอืม
เออ
มีการรับเฉือน
อืม
อย่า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 
คมอะไรอย่างเงี้ยด้วย
สนุกมากครับ
อืมอ่ะฟังหู
เอาโอ้โหแก๊งทวงหนี้ยังไงเรา
เดินมาหน่อยลูก
ดูมาเร็วไปหน่อย
เป็นแก๊งตรงนี้เป็นลูกเป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับแล้ว
อ่า
อ่า
ก็เป็นลูกน้องของเจวันด้วยครับ
อ่า
อืม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะ
อืม
ได้ใช่
นะครับ
ครับพี่
เออ
ครับก็เป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับ แล้วก็ตามไปทวงหนี้กับพี่เขาทุกที่ครับ เพราะว่าเราแบบอยากเป็นเหมือนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่าใคร
ไม่มึงอยากเหยียบหัวกู
เฮ้ยพี่ จุ๊ๆก่อน ก็นั่นแหละครับก็แล้วก็ส่วนของ character หัวส้มเนี่ยเดี๋ยวต้อง จริงๆพี่วาบอกว่าแบบ มัน มันไม่หัวส้มไม่ได้ครับเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
หัวก็หัว
ดูไม่ดูเป็นคนปกติเกินไปครับอยากให้เป็นดูเป็นคนแบบเป็นคนบ้าๆบอๆ
แต่แต่ในบทในเรื่องก็มีไขว้กับรุ่นพี่เหมือนกันรุ่นพี่เหมือนกัน
มีมีครับมันจะมีฉากหนึ่งที่ใน teaser ที่แบบแบบต่อยต่อยพี่ไบค์เข้าไปครับ
ไม่แอบนะไม่แอบต่อย
ไม่
อ๋อแบบง้างเต็มที่ง้างแบบ
ต่อย
ง้างเต็มที่เลยครับตอนนั้นนะมีปากเสียงกันเล็กน้อยครับในเรื่องครับใช่
นางเป็นไง
เออใช่มันบอกว่านี่เรื่องมีบาดเจ็บไปแต่บาดเจ็บเยอะมาก
ผมหาแต่เรื่องครับ ผมมี ผม ผมว่าตรงนี้เหมือนผมทะเลาะคุกกับทุกคนเลยนะ
อ่า
จริง
มีปากเสียงคุกกับทุกคนเลยครับ
อ่า
เออ
ด้วยด้วยอาชีพของผมแหละที่ต้องแบบมีคอนฟ lict กับทุกตัวละครตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่สนุกครับสนุกมากๆ
อืมอ่ะพี่แบมฝากสักนิดนึงว่ามันต้องห้ามพลาดยังไงบ้างกับ
ฝากเลยฝากจะมีร่ามพลาด
ใช่ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็คิดว่าแบบ แต่ถ้าตรงเนี้ยที่ผมจะเป็นคนเดียวที่ได้ดูเพราะว่าเรื่องนี้เราก็เป็นเบื้องหลังมาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าต้องชมมากๆข้อหนึ่งที่เป็นคนก็คือการแสดงของสองคนนี้
ตรงกลางเลยแม่ อ่า ค่ะ ตรงกลางเลย อืม อ่า
นี่จะบอกว่าไปจะทุกคนจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงเลยด้วยความที่เขาเต็มที่แล้วก็เป็น character ทั้งอิ่มและโบจริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เคมีของทั้งสองคนเนี้ยแบบ โอ๊ยมันชอบ มันมันอธิบายไม่ถูกมันดีมันดีเออ
นี่คือพี่แปมการันตีแล้วเนี่ย เออ
แล้วก็คือแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบเราว่าแบบทุกคนในในเรื่องเนี้ยมันเรากำลังเล่าเรื่องที่เราว่าคนไทยหลายๆคนกำลังเจออยู่ในวันที่มันเรื่องราวต่างๆมันทำให้เราอ่ะมันวางแผนไปไกลไม่ได้มันการที่เรามีชีวิตวันต่อวันต่อวันมันส่งผลต่อการตัดสินใจมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างไรยิ่งคู่นี้มันส่งผลกับความรักของเขาอย่างไรเงี้ยเราว่าคือทุกคนเคยเจอปัญหานี้ยิ่งในสภาพเศรษฐกิจที่มันอาจจะแบบว่ายังไม่ได้แน่นอนอะไรทุกวันเนี้ยก็คิดว่าแบบไม่ในแง่ใดในแง่หนึ่งมันจะเป็นอินแน่ๆ
ค่ะ
แล้วแล้วไม่ใช่เรื่องนี้นะผมว่าจริงๆทุกคนในเรื่องนี้เหมือนทุกคนต่อสู้เพื่อเพื่อสิ่งของตัวเองครับทุกคนบางคนทุกคนต่อสู้เพื่อชีวิต
ค่ะ เออ
เราต่อสู้เพื่อความรักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าทุกคนมันคือมีความสู้ของตัวเองถ้าคุณมาดูเรื่องนี้ผมว่าคุณจะได้แง่คิดและได้แรงบันดาลใจกลับไปในหลังจากที่ดูแน่นอนครับ
อื
และข้อสามแล้วกัน
ม อ่า
ไม่มีตกท้องช้างค่ะดิฉันพูดเลยสนุกจะสนุกมากจริงๆสองชั่วโมง
เออ เออ
รวม
เพราะว่าเพราะดับแรกกับสี่ชั่วโมง
รวม ใช่
ว้าว
เออ
สองชั่วโมงรวมเครดิตไปสองชั่วโมงสิบสี่นาทีเนี่ย
โอ้มีสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
เออ
ไม่มีตกท้องช้างครับพูด
เอออ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบห้า
สนุกสนุกแน่ๆ
ยี่สิบห้านี้
นี้ ย้ำหน่อยยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ครับผมเธอฟอร์แคสครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะในทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับ
เออ
ฟังเวอร์
ไม่ต้องรอดูทางบิ๊กซีนีมานะคะแต่การนี้ก็ไม่มีแล้วนะ
เดี๋ยวลงภาพยนตร์ครับ
อินเตอร์จ้า
โอเคขอบคุณครับเอา
เออ
insert ถ่ายภาพครับ